สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกับจอยอีกแล้วนะคะกับ คิว แอนด์ เอ ค่ะ วันนี้จอยจะพาทุกท่านมารู้จักกับเก้าอี้นวด RESTER รุ่น CEO AI ค่ะ ลูกกลิ้งนวดแบบ โฟร์ ดี ให้สัมผัสเสมือนมือคนมานวดให้ ด้วยความแรงและความลึกของลูกกลิ้งนวดนะคะทำให้แตกต่างจากเก้าอี้นวดรุ่นอื่นๆค่ะ และการทำงานของลูกกลิ้งนวดแบบ โฟร์ ดี ในเก้าอี้นวดรุ่น CEO AI ใช้ระบบลูกกลิ้งที่สามารถเคลื่อนไหวได้ในทุกทิศทาง รวมถึงนะคะการปรับความแรงและความลึกของการนวดให้ตรงกับการเคลื่อนไหวของลูกกลิ้งค่ะ เทคโนโลยี เอ ไอ ของเก้าอี้นวดรุ่น CEO AI นะคะ จะช่วยออกแบบท่านวดให้เหมาะสมกับร่างกายของผู้ใช้นะคะ โดยการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกของผู้ใช้ เช่นการวัดระดับออกซิเจนในเลือด อัตราการเต้นของหัวใจ และระดับความเหนื่อยล้า เพื่อออกแบบการนวดให้เหมาะสมกับบุคคลนั้นมากที่สุดค่ะ มีโปรแกรมการนวดอัตโนมัติทั้งหมด ยี่สิบสาม โปรแกรมค่ะ โดยแบ่งเป็นกลุ่ม Exclusive ค่ะ Team Origin Benefit และ Scenery เพื่อให้คุณได้รับประสบการณ์การนวดที่หลากหลายและเหมาะสมนะคะ โหง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่คุณใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำหมาดๆ เช็ดบริเวณคราบสกปรก แค่นี้ก็สามารถยืดอายุการใช้งานของหนัง พี ยู ให้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ การรับประกันของเก้าอี้นวด RESTER รุ่น CEO AI นะคะ เรารับประกันมอเตอร์ สิบ ปี อะไหล่ สอง ปี และวัสดุหนัง พี ยู สอง ปีค่ะ เพื่อให้คุณมั่นใจในคุณภาพและความทนทานของรุ่นนี้ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ เก้าอี้นวด RESTER รุ่น CEO AI เราจัดส่งให้ฟรีทาง RESTER ของเราก็จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านอย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็น rester group dot com หรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดค่ะ at Rester Chair รวมไปถึง Facebook Fanpage เก้าอี้นวดไฟฟ้า RESTER ค่ะ แล้วอย่าลืมทักกันมาเยอะๆนะคะ